สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าท่องโลกค่ะ สวัสดีพี่แม็กค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราก็ทิ้งเอาไว้ให้หลาย EP เลยนะคะ
<laughs> ไม่อยู่
นั้นนานมาก EP สุดท้ายนานมากอินเดีย
นานนาน
นานเพราะว่าพี่แม็กก็ไปมาท่องไปมาหลายประเทศมาก
ครับ
นะก็กว่าจะเวียนกลับมามาอัดรายการแนวหน้าท่องโลกวันนี้ก็เอาให้ฉ่ำเลย เราเริ่มต้นกันที่วันนี้
<laughs> คือวันนี้เนี่ยไปตามรอยพระถังซัมจั๋งมา
ค่ะ
คือ พูดง่ายๆว่าในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านเดินทางออกจากฉางอานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่นาลันทาที่ชมพูทวีป
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสไปนาลันทามาแล้ว แล้วก็ได้ไป เห็น หอเกียรติยศ ที่ทางอินเดียเนี่ยสร้างให้เป็นอนุสรณ์สถานให้กับพระถังซัมจั๋ง
อืมค่ะ
ก็พูดง่ายว่า ขาดเฉพาะช่วงกลางของเส้นทางสายไหม คือเส้นทางสายไหมที่พวกเราไปทำทัวร์กันเนี่ย
ค่ะ
เราไปตามรอยพระถังซัมจั๋งเนี่ย ในช่วงจากฉางอานไปยังตุนหวงไปถูลู่ฟานในเมืองจีนนะฮะ แล้วก็ไปที่ชมพูทวีป ส่วนช่วงกลางๆอ่ะที่มันเป็นอัฟกานิสถานบามิยันเนี่ยยังไปไม่ได้
ค่ะค่ะ
<laughs> เพราะนั้นแหละแต่ว่าเรื่องราวของพระถังซัมจั๋งเนี่ยอยากจะเอามาเล่า ให้กับ เพื่อนๆที่ดูแนวหน้ากับคุณปองเนี่ยฟังเนี่ย 2-3 เรื่องนะฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยจะขอมาอัดเทปในวันจันทร์ ก็คืออัจฉริยะ ของพระถังซัมจั๋งคือเป็นพระที่มีความเป็น
อืม
อัจฉริยะมาก
ค่ะ
นะฮะผมจะมาแจกแจงว่าทำไมพระรูปนี้ ท่านถึงเป็น ใช้คำว่าอัจฉริยะคือหลายคนเนี่ยไปมองท่านในท่านมีความเพียรในการเดินทางฝ่าฟันไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาย้อนดูผลงานของท่านเนี่ย พระอะไรโคตรอัจฉริยะเลยซึ่งอันเนี้ยขอยกไปเป็น EP หน้า
ค่ะแต่ EP นี้
แต่ EP แรกเนี่ย
อ่า
จะพูดถึงว่า โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เดินทางไปดูรูปปั้นมาเยอะ ที่เป็นประติมากรรมนะ แต่ผมเนี่ยพูดเสมอว่า รูปปั้นที่ผมชอบที่สุดในชีวิตเลยนะ คือรูปปั้นพระถังซัมจั๋ง ที่กลางทะเลทรายที่เมืองโบราณเกาชาง
ค่ะ
ใน ทูลูฟาน ที่มันอยู่ทะเลทรายทาคามากันเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า ประติมากรรมพระถังซัมจั๋งเนี่ย สุดยอดมากนะฮะก็คือเราอย่างนี้นะฮะคุณ อัญชลีคือว่า พระถังซัมจั๋งเนี่ย ท่านเกิดมาเนี่ยท่านก็อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา และท่านมีความฝันว่า ท่านจะเดินทางจาก ฉางอานหรือว่าซีอานในปัจจุบันเนี่ยไปยังชมพูทวีปไปตามต้องไปหาพระพุทธเจ้าให้ได้ คนในสมัยนั้นบอกว่าต่อให้เมืองจีนต่อให้จักรพรรดิ ถังไท่จงเนี่ย สร้างพระพุทธรูปสวยที่สุดในเมืองจีนยังไงก็ตาม ก็ไม่มีความงดงามไม่มีความ จับใจเท่ากับพระพุทธรูปที่เขาคิชกูฏนึกออกไหม
ค่ะ
คุณจะเรียนรู้พระไตรปิฎก อย่างแตกฉานยังไงก็ตามในฉางอานในจีน ก็สู้คุณไปอยู่ที่นาลันทาไม่ได้ นั่นก็คือแล้วพระถังซัมจั๋งเนี่ย ท่านก็อ่านพระไตรปิฎก แล้วก็ท่านเรียนภาษาบาลีสันสกฤต และท่านก็พบว่าการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาอินเดียเนี่ยภาษาบาลีสันสกฤตมาเป็นภาษาจีนเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ ภาษาการแปลคุณอัญชลีก็รู้ว่า สำนวนการแปลมันจะไม่เหมือนกันความแตกฉานไม่เหมือนกัน ท่านก็มีความ มุ่งมั่นว่า จะไปเรียนที่อินเดีย ไปชมพูทวีปไปเรียนไปเดินหา ไปตามรอยพระเจ้าอโศก ไปสี่สังเวยให้ได้
ค่ะ
แล้วจะเรียนวิชา ไตรปิฎกแปลแล้วก็จะเอากลับมาแปลให้คนจีนเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้น ก็ออกเดินทางไป แล้วไปอยู่ หนีคำสั่งของถังไท่จงด้วยนะออกนอกเมืองไปตะวันตกเนี่ยคือหนีคำสั่งของจักรพรรดิ หนีไปเลย แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากแม่ทัพนายกองพระต่างๆตลอดลายทางว่าอาจารย์ไปให้ได้ <laughs> ทุกคน ส่งเสริมความตั้งใจของท่าน ไปจนถึง ชมพูทวีป เรียนจนจบ นอกจากเรียนจนจบแล้ว ยังเดินไปสี่สังเวยอีกบันทึกสิ่งต่างๆแล้วก็กลับมาที่ฉางอาน เราก็ไปเห็น เราก็มานั่งนึกว่า พระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านเป็นคนยังไง ถึงได้ดื้อขนาดนั้นบุคลิกท่านจะเป็นยังไง เราก็ไปเจอ รูปปั้น ที่กลางทะเลทรายที่เมืองเกาชาง เมืองเกาชางเนี่ยในสมัย ราชวงศ์ถังเนี่ยมันเป็นประเทศ ประมาณสักปีพันประมาณสักปี600กว่าๆคศ600กว่าๆเนี่ยเป็นอาณาจักร กลางทะเลทรายมีความเจริญรุ่งเรือง พระถังซัมจั๋งเดินทางไปถึงที่นั่นเนี่ยประมาณปี629ประมาณนั้นนะคศเนี่ย พอไปถึงเนี่ยกษัตริย์ของเกาชางอ่ะ ฉีเหวินไท่เนี่ยมีความรู้สึกว่า ฉางอานเนี่ย ทำไมถึงได้ยิ่งใหญ่ ราชวงศ์ถังเนี่ยทำไมถึงได้ยิ่งใหญ่ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยเวลานั้น ฉางอานเนี่ยคือมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพลเมืองเป็นล้าน คือในยุโรปเนี่ยโรมันเนี่ยถอยไปเลยโรมันคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยไม่เทียบฉางอาน แล้วฉางอานเนี่ย ทำไมพลเมืองถึงได้มีความเจริญรุ่งเรืองมีระเบียบมีวินัย กษัตริย์ของเกาชางเนี่ย เชื่อว่า เพราะ ฮ่องเต้ของราชวงศ์ถัง ใช้พุทธศาสนาเนี่ย เป็นเครื่องมือในการกล่อมเกลาจิตใจผู้คน
ร้อยจิตใจผู้คนเอาไว้
ใช่ เขาเชื่อว่า พระพุทธศาสนาที่มันรุ่งเรืองมากใน ราชวงศ์ถังเนี่ย คือสิ่งที่ทำให้พลเมืองจำนวนมหาศาลของฉางอานของจีนเนี่ย พัฒนาตัวเอง และมีความคิดในเชิงบวก
อืม
เพราะมันคือมีวัดวาอารามมีพระพุทธศาสนามากมาย ก็เลยอยากจะได้ พระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นเหมือนสังฆราชของเกาชางให้สอน
ค่ะ
บอกท่านอาจารย์ ราชวงศ์ถังเนี่ยใช้อะไรในการ ปกครองผู้คน ใช่พุทธศาสนาไหมก็มีบทสนทนากันนะ แต่ก็อยากจะให้ถังซัมจั๋งเนี่ยอยู่สอน ถังซัมจั๋งก็อยู่สอนอยู่ระยะหนึ่งแล้วกษัตริย์เกาชางก็ไม่อยากจะให้พระถังซัมจั๋งเดินทางไปชมพูทวีปแล้วอยากจะให้สอน พระที่อยู่ในที่นั้นเพื่อที่จะเอาวิชาพุทธศาสนาเนี่ย มาใช้ในบ้านเมืองตัวเอง แต่พระถังซัมจั๋งเนี่ยท่านมุ่งมั่นที่จะไปชมพูทวีป ท่านก็ปฏิเสธที่จะอยู่เกาชาง ตลอดไป กษัตริย์เกาชางก็ บอกถ้าไม่อยู่ จะส่งตัวกลับ ไปให้ฉางอาน พระถังซัมจั๋งก็ อดข้าวสิดื้อไม่ยอม ถ้าไม่ให้ไปก็คืออดข้าวก็อดข้าว อดข้าวจนกษัตริย์ เกาชางยอม แล้ว ไม่บังคับพระอาจารย์แล้ว แต่ ส่งเสริมคือ จัดขบวนคาราวานให้เอาเงินทองให้เพียงพอที่จะใช้นานถึง20ปี ทองคำเนี่ย3 กิโล ผ้าไหมเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ในสมัยนั้น เพชรพลอยทองคำเปลี่ยนเป็นเงินได้หมดเลยตลอดเส้นทางจาก ทะเลทรายไปจนถึงชมพูทวีปเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
กษัตริย์เกาชางจ่ายให้ นะ แล้วจัดคนเดินทางไปด้วยแต่มีข้อแม้ว่า
อืม
เมื่อสำเร็จการศึกษาจากจีนแล้วเนี่ยจากชมพูทวีปแล้วเนี่ยให้กลับมาที่เกาชาง เอาความรู้ที่ได้มาสอนคนเกาชางมาสอนพระภิกษุ พระถังซัมจั๋งก็รับปาก นะแล้วก็ออกเดินทางไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน อาณาจักรเกาชางก็ล่มสลายเพราะว่าราชวงศ์ถังเนี่ย ส่งกองทัพมาปราบเนื่องจากว่าพอเมืองนี้ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะก็เป็นเมืองที่เขาคิดว่าอาจจะกลายเป็นศัตรู ก็ถล่มราบ เกาชางปัจจุบันเหลือซากเมือง และเป็นซากเมือง ที่ใหญ่ที่สุดบนเส้นทางสายไหมที่ยังเป็นซากเมืองหลงเหลืออยู่
อื
เพราะนั้นเนี่ย
มยังพอได้เห็น
ยังพอได้เห็น
เงาของอดีตบ้างเออ
อาราม ก็คือว่า วัดอยู่อย่างนี้นี่คือ วัดของพระถังซัมจั๋งอยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
วังอยู่อย่างนี้ข้ามถนนไปเจอกัน
อืม ค่ะ
เหมือน เหมือนทั่วไปอ่ะคือวัดกับวังอยู่ติดกัน พระมหากษัตริย์ของเกาชางเนี่ยสร้างวัดอยู่กลางเมือง
ค่ะ
แล้วข้ามถนนมานิดเดียวก็เป็นวังก็เดินไปฟังเทศน์ฟังธรรมพระถังซัมจั๋งก็อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ร่องรอยที่มันเหลือเนี่ยก็คือโบราณสถานแค่นั้นแล้วก็เมืองที่เขามี
อื
ซากเมืองอยู่
มอืม
แล้วข้างหน้าก็คือตั้งรูปพระถังซัมจั๋งวัยหนุ่ม
อืม
ปกติเนี่ยเราจะเห็นรูปของพระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นแบบนี้ นะเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ภาพนี้ เป็นภาพที่เขียนขึ้นใน ญี่ปุ่น ในสมัยคามากุระ
รู้สึกเลยว่าจะมีลักษณะเป็นญี่ปุ่นอืม
ใช่ ในสมัยคามากุระก็คือประมาณสักปี 1100 ถึงปี 1300 ปัจจุบันภาพต้นฉบับเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โตเกียว
ค่ะมา ค่ะ
ปกติเราก็จะเห็นรูปนี้นะแล้วทั่วไปเนี่ยของพระถังซัมจั๋งเนี่ยคนก็จะเห็นรูปเหมือนพระแก่ๆ
คือจะไม่ได้แตกต่างไปจากนี้แต่พี่กำลังจะบอกว่าแต่
ใช่ แต่ ที่เกาชางเนี่ย มีรูปปั้นที่ยิ่งใหญ่มากในความเห็นของผม ก็คือรูปนี้
ซึ่งฮือฮามากเดี๋ยวเรา
โดยส่วนตัวนะ
insert ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าจะเป็นภาพที่แบบมีพลัง
มีพลังก็คือท่านเป็นวัยหนุ่ม
ก็เลย วัยหนึ่งวัยหนุ่ม
เห็นไหม เห็นพลังไหม
ค่ะมีความมุ่งมั่น
ใช่
นะ
ปลิวผ้า
กำลังจะบอกว่าหนึ่งคือมีคือหน้าตามีความมุ่งมั่นมากแต่เป็นความมุ่งมั่นที่ไม่แข็งกร้าว
ใช่ ใช่
คืออ่อนนุ่มละมุนละไมพร้อมจะเดินไปข้างหน้ามีอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนกระบวนความ
อ่า
ท่วงท่าของท่านก็เป็นคนที่มีลักษณะที่สุขุมนุ่มลึกก้าวย่างของท่านคือมุ่งไปข้างหน้าและผ้าของท่านเนี่ยปลิวต้านทานแรงลม
ใช่
คืออันนี้จะถามพี่หลายคนเลยว่า วัสดุสร้างจากอะไรอะบลอนซ์
ก็เป็นโลหะเป็นบรอนซ์
โลหะเป็นบลอนซ์
ก็คือคนปั้นเนี่ยออกแบบ
สูงใหญ่ไหมพี่
สูงมากนะ สูงเพราะว่าสูงประมาณ3 เท่าของเราอะแล้วก็ คนปั้นเนี่ย
อยู่กลางเมืองเลยเหรอฮะ
อยู่กลางอยู่ทางเข้าของโบราณสถานเกาชางเมืองโบราณ
ไปถึงต้องเห็นเลยอืม
ต้องเห็น และผมเนี่ยเวลาไปกับทัวร์เนี่ยผมจะต้องให้ทุกคนเนี่ย
ถ่ายรูปกับจุดนี้
ดูรูปนี้ก่อนว่า ลองนึกดูนะว่าคนเมื่อ
ยุคนั้นสมัยนั้น
1,400 ปีที่แล้ว กูจะไปอ่ะ ใครห้ามก็ไม่ได้นึกออกไหม
ฮะ จะอดข้าวอ่า
ทุกอย่างไม่มีอาการห้ามแล้วมันต้องเป็นบุคลิกแบบนี้คือไป
ค่ะ ใช่ ใช่
เดิน ไปเลยนะ
ใช่
แล้วก็ไม่มีหยุดใครห้ามก็ไม่ได้เอาช้างก็ไม่หยุด
ใช
ทะเลท่รายภูเขาหิมะโจร
อะไรก็หยุดท่านไม่ได้
ฮ่องเต้กษัตริย์หยุดไม่ได้เพราะฉัน
มุ่งมั่นปลายทางที่นาลันทาอืม
จะไปหา พระพุทธเจ้า
ใช
ฉันจะไปศึกษาพระไตรปิฎกเอากลับมาให้คนจีน
่ แต่รูปปั้นนี่ปั้นได้ดีมากอะพี่
ใช่ นี่คือรูปปั้นที่
ที่เป็นรูปปั้นเดียวที่เราได้เห็นว่าท่านไม่ใช่พระแก่ๆรูปหนึ่งไม่ใช่พระหง่อมๆซึ่งแบบ
ใช่ อ่า
โดนดุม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 ไม่ใช่
ใช่
แต่เป็นพระหนุ่มซึ่งมีความมุ่งมั่น
ที่ ใช่ ส่วนที่นาลันทาเนี่ยกลายเป็นพระแก่
ปลายทางที่นารันทา อ่า
คือก็ไปปั้นเป็นพระแก่เอาไว้คือท่านเนี่ย
ค่ะ
คือที่นั่นเนี่ยเขาสร้างหอเกียรติคุณนี่เป็นหออย่างใหญ่เลยนะ
ให้กับพระถังซัมจั๋ง
ให้กับพระถังซัมจั๋งแล้วก็มีรูปปั้นของท่าน
แล้วก็อธิบายความด้วย
ใช่แต่ปั้นของท่านเนี่ยท่านก็เหมือนอยู่ในรูปเขียนน่ะคือกลายเป็นพระแก่ นะฮะ แล้วก็อยู่ที่กลางทาง ระหว่างท่านพักที่เกาชาง ก็เป็นพระแก่สมัยก่อนที่
อีกเหมือนกันอืม
ถูฟานก็เป็นพระแก่แต่ว่ามีอีกภาพหนึ่ง ภาพนี้อยู่ที่ฉางอาน นะภาพนี้อยู่ที่ฉางอานภาพนี้ก็น่าสนใจ
อ่า
นี่ฉางอานอยู่ที่ซีอานคือถ้าไปซีอานปัจจุบันเนี่ยใครไปที่วัดหานป่าใหญ่เนี่ยก็จะเห็นรูปปั้นนี้ อยู่หน้าเมืองเลยอยู่หน้าวัดเลยนะฮะรูปปั้นนี้
ค่ะ
มีเอกลักษณ์ตรงนี้คุณสังเกตไหม เห็นไหมว่ารูปปั้นนี้เป็นไง
อ่า จีวรเป็นจีบจีบจีบ จีวรจีบจีบจีบแล้วก็ท่าน รู้สึกเหมือนกับล่ำสันขึ้นนะคะแล้วก็มีแรงมีพลิ้วไหวมีความพลิ้วไหว
ครับ อืม อ่า
ท่านภาวนา
ครับ
สวดมนต์ภาวนา
ใช่แต่ว่า
อ่า
เห็นอะไรไหมท่านโน้มไปข้างหน้า
ค่ะ
เห็นรูปปั้นนะท่านโน้มไปข้างหน้า
ค่ะ
หมายความว่ากูก็จะไปข้างหน้านึกออกไหม
อ่า อ่า
คือคนวาดคือคนปั้นรูปเนี่ย ทุกอย่างคือจากวัยหนุ่มมาเป็นวัยที่เป็นเจ้าวาดเป็นที่นับถือของฮ่องเต้ฮ่องเต้ยินดีทุกอย่างที่จะให้พระถังซัมจั๋งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สร้างวัดให้สร้างออฟฟิศให้แปลพระไตรปิฎกจัดหาคนให้แปลพระไตรปิฎกออกมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาปั้นเนี่ยก็ยังคงบุคลิกของการมุ่งไปข้างหน้าไม่มีหยุดยั้งเห็นไหม
อืมอืม
เอ็นตัวนิดหน่อย
อืม
เนี่ยเอ็นตัวนิดหน่อย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย concept ของคนจีนที่ปั้นรูปพระถังซัมจั๋งสองรูปเนี่ยก็คือวัยหนุ่ม
อืม
มุ่งมั่นไม่มีหยุดให้ห้ามไม่ได้ พอมาวัย กลับมาที่ฉางอานหลังจากที่ไปมาแล้ว19 ปีกลับมาที่ฉางอาน กลายเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังโน้มไปข้างหน้าก็คือยังไม่หยุด ยังพัฒนายังทำนู่นทำนี่อยู่ไม่หยุดยั้งเพราะนั้นเนี่ย การเวลาไปที่ไปเที่ยวเนี่ยผมก็จะพยายามว่า ให้คณะที่เราไปด้วยกันเนี่ย มาดูบุคลิกของท่านก่อน แล้วทีนี้เวลาเราเดินทางออกไปบนเส้นทางสายไหม12 คืน13 วันเนี่ยมันก็จะผ่านทะเลทรายผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำ ทุกคนก็จะได้นึกถึงว่า1,400 ปีที่แล้วเนี่ยนะ
มีชายคนหนึ่ง
มีพระรูปหนึ่ง ไปแบบ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้การเดินทาง ซึ่งมันก็ลำบากนะ
คำเดียวพี่ก็คือว่ามันเป็นส่วนของการเดินทางที่เป็นคำเดียวคือมุ่งมั่นตามรอย
มุ่งมั่น
ท่านมุ่งมั่นเราก็มุ่งมั่นแล้วท่าน1,400
ไป
ปีอ่ะ
ใช่
เราผ่านมา1,400 ปีอ่ะพาหนะเอ่ย ที่ทางเอ่ยอะไรจะมีอะไรเอ่ยอาหารการกินเอ่ยสะดวกสบายกว่ามุ่งมั่น
ครับ ใช่ มุ่งมั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม
การที่เราจะไปเที่ยวบนเส้นทางสายไหม ทัวร์ที่เราจัดที่ Around the World จัดมาติดต่อกันหลายปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องใช้ พระถังซัมจั๋งเป็นแรงจูงใจก่อนเพื่อให้ทุกคน
มุ่งมั่นตั้งใจ
เวลาเรียกว่าเดินทางไกลๆเนี่ยจะได้มีความรู้สึกว่าไม่ท้อนะแล้วก็จะได้เห็นสิ่งที่มันมหัศจรรย์สวยงามตลอดเส้นทาง่
ไม่ท้อ ใช ใช่
นะ
ต้องศึกษานะคะติดตามแนวหน้า Around the World ค่ะแนวหน้า
<laughs>
X กับ Around the World พาท่านท่องโลกไปที่นู่นที่นั่นที่นี่แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆนานาให้ท่านฟังนะคะหลาย EP ละนี่เป็น EP ล่าสุดค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะมี EP ต่อไป
ครับและเราก็จะมีทริปเส้นทางสายไหมอีกในเดือนตุลาคมนะฮะ
ค่ะ สนใจเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอเอาไว้นะคะว่าใครสนใจทริปเส้นทางสายไหมกับทาง
<laughs> ครับ
Around the World ก็โทรศัพท์ไปติดต่อที่ Around the World ได้
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่รับแล้วก็ให้รายละเอียดว่าจะไปอะไรยังไงต่างๆนานานะคะสำหรับ EP นี้เส้นทางสายไหมจุดเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็จบด้วยความมุ่งมั่นเหมือนกัน
ใช่
คือถ้าไม่มีคำว่ามุ่งมั่นอย่างเดียวไม่มีความว่าตั้งใจอย่างเดียวทำไม่ได้ไม่สำเร็จค่ะขอบคุณพี่แม็กซ์ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็กราบเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าพบกับ EP ถัดไปแจ๋วยิ่งกว่านี้แซ่บยิ่งกว่านี้อีกค่ะแนวหน้าท่องโลกสวัสดีค่ะ